ต่อหกสองมาหกสามหกสามไปหกสี่
อ่ะใส่ปั๊มแล้วเดี๋ยวจะลอง สตาร์ทดูเปิดสวิตช์ปั๊บไฟโชว์ครบ โอเคปั๊มทำงาน อีกทีนึง โอเค สตาร์ทดู
ตัก
อ่า ติดแล้วเครื่องติดแล้วโอเค เสียงปกติ เบลลี่เบลลี่ หรือเบนเนอรี่อ่า บางคนก็เรียกเบนเนอรี่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ในนี้ เจ้าของชื่นใจได้ได้ยินเสียงแล้ว แสดงว่าปั๊มที่สั่งมา โอเคอยู่ น้ำเติมแล้ว เครื่องเดินเรียบ ไฟติดแล้วไฟหน้าติด เครื่องเดินเรียบอยู่โอเคนะ แต่ต้องวอร์มก่อนรถไม่ได้ใช้สองปี ปั๊มติ๊กพังอะ โอเคนะฟังเสียงเอาเด้อเจ้าของ เนี่ยส่งให้แล้ว เอ่อ หน้าปัดทำงานปกติ นี้ต้องวอร์มก่อนยังไม่อยากเร่งเพราะว่ารถจอดสองปี น้ำมันเครื่องโอเคละน้ำโอเคละ